3 4 5 6นี่มาดูตรงนี้ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ บานสวยเชียว ต่อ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  แล้วก็ตรงนั้นทุกคน เฮ้ย เฮ้ย แล้วก็ตรงนี้ทุกคน แล้วก็มาดูตรงนั้น นั่นใต้รากสนทุกคน ใต้รากสน ใต้รากสน นู่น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  อยู่ในรากก็มีทุกคน นู่นนู่น นั่น ตรงนู้นอีก นั่น นั่นนั่นนี่ โอ๊ยโอ๊ย พอปั่นจักรยานออกไปเจอเห็ดหน่อยนึงนะคะ ก็เลยคิดว่าต้องกลับมาหาแถวบ้านนะคะ เพราะปกติแล้วแถวบ้านเราก็มีอยู่ นี่เดี๋ยวเราเดินไปดูจุดที่มันเคยมีปีที่แล้ว ช่วงหน้าร้อนค่ะ ดูซิ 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 ตรงนี้ถือว่ายังแห้งอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเดินกันไปดูซิ ไปดูซิ ทางขวา เร็วนี่ มีทางน้อยๆหน่อยนึงนะคะ ถ้าคนเดินผ่านก็คือสังเกตเข้ามาก็จะเห็นแหละ อุ้ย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 มันมีจริงๆด้วยทุกคน <laughs> มันมีจริงๆด้วย นี่ พอกินงามๆเลยค่ะ นั่น เห็นไหม นิดหน่อยแต่ก็ยังได้อยู่นะคะ ตรงนี้นะ มาเก็บกันค่ะ นี่ หนึ่ง สอง ตรงนี้ 3 4 5 6 นี่นี่นี่ตรงนี้หน่อยนึง ตรงนี้หน่อยนึง นั่น แอบอยู่นี่เหรอคะ เท่าไหร่ล่ะ 6 7ใช่ไหมคะ นี่ ได้อยู่นะคะทุกคนนะ กลับไปตัดขาที่บ้านค่ะ ไป ทุกคนนี่เป็นทางเข้าป่าบ้าน Kirana เองนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราลงไปทางด้านขวามือ จะมีเห็ดอยู่หน่อยนึงอะ ปกติหน้าร้อนปีที่แล้ว Kirana เก็บไว้เผื่อมันมีนะคะ ไปดูนะ มันเห็นเหลืองๆมาไกลๆแล้วทุกคน เอา นี่ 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 ตรงนี้หน่อยนึง นี่ นี่ กำลังขึ้นมา เห็นไหมคะ เห็นไหม นี่ เก็บเลย เท่านี้ก็ได้ละ พอดีคำ <laughs> เอาไปต่อไปต่อ นู่น ข้างในนู่นเห็นเหลืองๆอ่ะทุกคนนู่น ไปไปเดินเข้าไปค่ะ เดินเข้าไป เดินเข้าไป ทุลักทุเลหน่อยเอ้ย โอ้ นี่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  นั่นใต้ นู่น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  เหลืองน้อยๆอยู่ข้างในนู่นน่ะ เก็บเลยนะทุกคนเนาะ ขาดน้ำเดี๋ยวจะแห้ง เก็บกันเลยค่ะมา ทุกคนนี่ ตรงนี้เริ่มจะแห้งแล้วนะคะ น้ำฝนมาไม่ถึง นี่มาดูตรงนี้ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ บานสวยเชียว ต่อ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  แล้วก็ตรงนั้นทุกคน เฮ้ย เฮ้ย แล้วก็ตรงนี้ทุกคน แล้วก็มาดูตรงนั้น นั่นใต้รากสนทุกคน ใต้รากสน ใต้รากสน นู่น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  อยู่ในรากก็มีทุกคน นู่นนู่น นั่น ตรงนู้นอีก นั่น นั่นนั่นนี่ โอ๊ยโอ๊ย แหวกใบไม้ก็คือเจออะทุกคน นู่น ในรากตรงนั้น อุ้ย นี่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  ใต้นี้อีก อุ้ยอุ้ย คือมันเยอะมากอะทุกคน นี่ขนาดว่าขาดฝนแล้วนะคะ มาเก็บกันเลยดีกว่าเร็ว เดี๋ยวคนมาเห็น เก็บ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  นี่ เล็กๆเดี๋ยวเราเหลือไว้ให้ หน้าฝนอีก เนี่ยค่ะ อย่างนี้นี่เล็กเกิน รอหน้าฝนมา ตรงนี้ต่อเลยค่ะ ไหนดูซิ เก็บได้ มันเหี่ยวหรอกนะทุกคน เดี๋ยวไปโดนน้ำอ่ะเขาก็ฟื้นขึ้นมาอีก นี่ เอาตรงนี้ Kirana ไม่ได้พาขาตั้งกล้องมานะคะ กลับมาจาก ไปปั่นจักรยานเล่น ถือถุงพลาสติกมาได้ก็ มาต่อนี่เลย กลัวว่าคนจะมาเจอซะก่อน นี่ ดูนี่ดูนี่ ตรงนี้มีดอกใหญ่ดอกหนึ่ง เอาติดมาเป็นกลุ่มเลย ช่างมันเถอะเนาะ ไป นี่ค่ะ ใต้ไม้ตรงนี้ แล้วก็นั่น นี่ก่อนนะ 3 ดอก ต่อค่ะ ต่อต่อต่อ ต้องแกวกใบไม้อะทุกคน แกวกใบไม้แล้วจะเจอมัน ขาหลุด อันนี้หลบอยู่ดอกนึง โอ้ย อยู่ในรากไม้อะทุกคน โอ้ย ขาขาดขาขาดจะได้ค่ะ ขึ้นมา <laughs> สภาพ ก็ได้อยู่นะทุกคนเนาะ ไปไปต่อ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  นี่ นี่ นั่น ทางนี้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  นั่นอยู่อีก แล้วก็นี่ เอายังไงดีคะ เอายังไงดีคะ อยู่ในรากไม้เลยทุกคน นี่ใหญ่ใช้ได้ ใหญ่ใช้ได้เลย เด้งเด้ง อีกค่ะ นี่ ในรากไม้ ในรากไม้ หือ นี่ นี่ ตรงนี้3 ดอก นี่ โอ้ แปลกไม่เจอทุกคน นี่ อุ้ย กรอบเลยแห้ง นี่ นี่ อุ้ย สวยดอกเนี้ย นี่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 มีอีกไหม ตรงนี้สามดอกค่ะ สามดอกนะคะ นี่ นี่ นั่น อุ้ย นี่ สวยเลยตรงนี้ค่ะ มีอีก เอาเก็บเก็บเก็บหนึ่ง สอง สาม สามดอกนี่สวยมากเลยอ่ะทุกคน นี่ นี่ นี่สอง นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ อุ้ย ติดรากไม้ เอาไม่ได้แหละ อุ้ย ยังมีอีกดอก ไม่ได้นู่น นี่